มานะทุกคนสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ไลฟ์แล้วเหรอคะ
มาแล้วมาแล้วจ้ะ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะคะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK48 ค่ะ ออนค่ะ
แก้วค่ะ
น้ำหนึ่งค่ะ
เนยค่ะ
ตาหวานค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็มากับโปรเจกต์ชราไลน์
Verb of Feeling ค่ะ
แล้วก็ที่จะเป็นโปรเจกต์ Road to Fan Meet ของเรานะคะ ที่มีชื่อตอนว่า
สุภาพสตรีชราเทพีนะวังเวงวิเวกวิเวงวงค่ะ
เฮ้ย
เก่งมาก
รอดอ่ะ
คือแค่ชื่อก็ยากแล้วนะ
ใช่ค่ะ ก็คือก่อนเข้าแฟนมีตจะต้องพูดชื่อตอนให้ได้ครบทุกคน
อ่ะขออีกรอบ
อ๋อได้
เมื่อกี้คือฟุกอะ
อ่ะชราไลน์ First Fan Meet ตอน
สุภาพสตรีชราเทพีนะวังเวงวิเวกวิเวงวงค่ะ
เลยอยากรู้เลยว่าชื่อนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
เกิดจากการที่เรามานั่งคิดว่าเราจะใช้ชื่ออะไรดี
ในแฟนมีตใช่
ใช่ ตอนประชุมแล้วสักพักก็เหมือนมีคำว่าวาไรตี้มา
คือเหมือนเขาจะถามพวกเราว่าเวลามองพวกเราเรานึกถึงอะไรบ้าง พวกเราก็แบบสวย
อ่า
อันนี้มั่นใจเองคนอื่นยังไงไม่รู้
มั่นใจ performance อ่ะมั่นใจเองอีกมั่นใจเองอีก
ใช่แล้วก็มีความวาไรตี้เวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าไอ้สิ่งที่จะคิดออกมาเนี่ยให้มันเป็นแบบบ่งบอกถึงตัวเรามากที่สุด ตอนแรกพวกเราก็คิดชื่อกันแบบโอ้โหหรู
มีภาษาอิตาลีเยอรมัน
ใช่ มาหมดเลย
สุดท้ายจบที่
วังเวง
วังเวงวิเวกวิเวกโวง
คือเราก็มีความแบบอยากให้พวกเราห้าคนเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันบางอย่างแบบก็เลยมีอาจจะมีการละครเล็ก ๆ ที่พวกเราแบบอยากคิดขึ้นมาว่าเอ้ยเป็นครอบครัวเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยงั้นก็เป็นอยู่ในวังไหมล่ะพวกเราอยู่ในวัง
อยู่ในวังอ่ะมโนหนึ่ง
จะเป็นวังแบบเยอรมันอะไรก็ไม่ใช่วังอะไรดีวังเวงไม่วังเวงแล้วพอวังเวงมันสั้นไปเราก็มีคำสร้อยให้มันหน่อยค่ะมีเวงวิเวกวิเวงโว
วังเวง วังเวง
คือคำซ้อยยาวมาก
ใช่
สร้อยชื่อวังชื่อวัง
อ๋ออันนี้คือชื่อว่า
ชื่อวัง
ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่แล้วก็จะเป็นหญิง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 อะไรก็เดี๋ยวไปติดตามกัน
เราเป็นหญิงอะไรมีห้า
หญิงป้อง
มีชื่อตัวละครทั้งห้าคน
ใช่
มีหญิง
ขึ้นแก้วโตสุดใช่ไหมคะก็เลยเป็นหญิงโป้ง
โป้ง
หญิงชี
หญิงชี
หญิงกลางโอเคอยู่
หญิงกลาง
หญิงนาง
หญิงนางหญิงก้อยอะไร
หญิงชีนี่
หญิงชีก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
หญิงกลางคือได้อยู่
ได้
ได้อยู่
กลาง
ระหว่างได้อยู่หญิงโป้งอะ
หญิงโป้ง
แล้วเวลาแนะนำตัวก็ต้องแบบชูนิ้วด้วยก็ไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
หญิงกลางก็คือชูนิ้วไม่ได้
ใช่
ไม่ได้นะแต่อันนี้จริงๆมันเป็นการรวมตัวของกลุ่มที่แฟนๆเรียกว่าชลาลัย
ค่ะ
ไหมแล้วจะเกิดเป็นโปรเจกต์พิเศษครั้งนี้ เมื่อก่อนเรารู้สึกในเวลาคนเรียกเราแบบเอ้ยแก๊งชลาลัย
จริง ๆ ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะเราเรียกตัวเองก่อนเราแบบ
เราชิงเรียกเป็น
เราชิงแบบเราชิงเป็นชลาลัยกันเองซะก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคนเรียกก็รู้สึกว่า ก็เป็นตัวเราดีค่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเป็นการบูลลี่อะไร
ใช่
<laughs> ไม่ได้รู้สึก
ด้วยอายุจริงๆในวงพวกเราก็อายุเยอะที่สุดในวงอะไรเงี้ยเป็นกลุ่มที่อายุมาก
ค่ะ
อืม
ประมาณนึงไม่มากเท่าไหร่
ใช่ ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
แต่มากที่สุด
แค่ที่สุดเฉย
ใช่คือมันก็ไม่ได้ไปจุ่มแจงจุ่มแจงกลุ่ม
ๆจุ่มกง
จุ่มแจ้งอะไรเลย
จุ่มแจงกลุ่มแกงอะไรขนาดนั้นนะคะก็คือเราอ่ะก็คือเข้าได้หมดแหละแต่ว่าเหมือนแบบก็เหมือนก็เรียกมาใช่เป็นชลา
โตสุดโตสุด
ก็เลยยอมรับไปในชื่อนี้
ลาย ใช่
เออ งั้นเล่าถึงโปรเจกต์นี้หน่อยว่าแบบมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างและเพลงของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ความพิเศษของโปรเจกต์ World of Feeling นะคะก็คือพวกเราได้นำเพลงที่ มีความสำคัญกับพวกเราแต่ละคนค่ะมานำมา rearrange ใหม่ค่ะในแบบที่เป็นแบบ เป็นตัวของเราแล้วก็เป็นแนวเพลงที่เราชอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างแบบอย่างของอองก็จะเป็นเพลง River ค่ะก็จะเป็นจากเพลงที่ เป็นเพลงเพื่อชีวิตสู้เขาสิวะอีหญิงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เหมือนก็สู้เขาสิวะเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แบบ
อืม
ดื่มด่ำมากขึ้นมี neo soul กีตาร์เข้ามา R&B มี groove อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันแบบดูเป็น มิติใหม่
อ่า
<laughs> มิติใหม่ที่ไม่รู้เข้าถึงหรือเปล่าก็ลองไปติดตามกันได้ค่ะ
อืม
เอาของแต่ละคนเลยใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ของน้ำหนึ่งนะ <laughs> ของน้ำหนึ่งก็จะเป็น
ตกใจเลยวะ
เพลงชื่อนึกว่าเลี้ยง
ตกใจตกใจ
เป็นคนโลกก็ของน้ำหนึ่งจะเป็นเพลงชื่อว่าเพลง High Tension ค่ะจริงๆแล้ว Original เป็นเพลงในซิงเกิลที่ 8 ของ BNK48 ค่ะก็ในแบบฉบับใหม่ที่จะนำมาเล่าใหม่ในแบบของตัวของน้ำหนึ่งเองก็จะเป็นสไตล์เพลงแบบว่าโยกโยก เลเก้ร่วมสมัยชวนกันมาสนุกแต่ว่าก็จะเป็นสนุกอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ในแบบ
เลแค่
original แต่ว่าจะเป็นสนุกแบบไหนก็ต้องไปรอติดตามกันได้ค่ะใช่เป็นมิติใหม่
เป็นมิติใหม่มิติใหม่
แสดงว่าแต่ละคนคือเลือกแนวที่ตัวเอง
ใช่
ใช่ค่ะเหมือนเลือกสไตล์ดนตรีตามที่แบบเป็นเล็บที่เราแบบชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ชอบมา อือหือ
ใช่ มีการปรับมาเรื่อยๆค่ะ
อืมอ่ะขอถัดไปที่ข้างหลัง
ให้มันแบบ
ค่ะของเนยนะคะเป็นเพลง Kimi wa Melody ค่ะก็ มาปรับให้ช้าลงแล้วก็ใส่เสียงแบบเสียงธรรมชาติเพิ่มเข้าไปแล้วก็ที่เด่นๆใน ดนตรีในเพลงก็จะเป็นอูคูเลเล่ค่ะมันก็จะฟังดูน่ารัก
อืม
จะพูดเสียง
สบายสบน่ารัก
<laughs> จะมาติ้งแนว
น่ารักติงแนว
เป็นเสียงอูคูเลเล่ค่ะแล้วก็ร้องคอไปแบบเพลินๆให้ฟังสบายๆชิลๆไป
อืมอ่ะเดี๋ยวเราดูของตาหวานล่ะคะ
ค่ะของตะหวานชื่อเพลงว่าพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ก็เป็นเพลงช้าๆอยู่แล้วนะคะ ก็มาทำให้มันช้ากว่าเดิมอีกค่ะ แล้วก็ปรับดนตรีให้เป็นสไตล์อะคูสติกละกันค่ะแล้วก็แนวการร้องก็จะเป็นแบบR&B
อือหือ
นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็จะเป็นความเหงาที่เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืมเพราะว่าที่เลือกสี่คนพูดก่อนเพราะว่าคนที่ล่าสุดเขาปล่อยเพลงมาเมื่อวาน
อ๋อ
ใช
แล้ว
อ๋อหนูนึกว่าไม่ต้องพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะปล่อยเพลงไป
่
เออ
แล้ว
แต่ว่า
อ๋อ
ต้องพูดต้องพูด
คนอื่นยังพูดเยอะไม่ได้ต้องรอแบบรอติดตาม
อ๋อ
คนแรกค่ะ
นะ
อันนี้พูดเยอะได้เลยค่ะ
คนแรก
ได้เลย
ค่ะของแก้วเป็นเพลง Anata to Christmas Eve ค่ะเพลงนี้ก็ จริงๆก็เล่นเปียโนอยู่แล้วแล้วก็เป็นเพลงช้าอยู่แล้วก็เหมือนตาหวานเลยก็คือ เราต้องการแบบสื่อ อารมณ์ให้มันแบบหนักแน่นเข้าไปอีกอะไรเงี้ยก็เลยทำให้มันช้าเข้าไปอีกแล้วก็แบบ มีการแต่งลายเปียโนใหม่ให้มันมีความ classical มากขึ้นให้มันดูเป็นเจ้าหญิงอลังการอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นค่ะแล้วก็เพิ่มคีย์เพลงแบบเพื่อให้คนเห็นแบบถึง skill การร้องของเราที่เราสั่งสมในการอยู่ในวงของเรามาแบบ50กว่าปีนี้
50สมชลาลายนะคะ
5 ปี 5 ปีค่ะ
มาก่อน BNK
ใช่ก็ทำให้มันแบบ ให้อารมณ์มันสื่อออกมามากขึ้นเนี่ยค่ะ
แต่ความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นการร้องคนเดียว
ใช
ทั้งเพลงเนาะเพราะปกติเราจะมีแบบ
่
มีเพื่อน
โอเคอ่ะเพื่อนเพื่อนช่วยเป็นยังไงบ้างพอต้องมาร้องคนเดียวทั้งเพลงอย่างนี้แต่ละคนรู้สึกไงบ้าง
ตื่นตระหนก
ตื่นเต้น
ตื่นตระหนกตื่นตัว
ตื่นกลัว
ตื่นเต้น
ตื่นตูตื่นเต้น
ค่ะ
ใช่ก็มีความกดดันเพราะว่าด้วยความที่พวกเราก็แบบปกติเวลาจะเข้าห้องอัดหรือจะถ่าย MV ก็คือจะต้องมีไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่ครั้งนี้คือแบบพอ
อืม
อืม
ต้องมาทำงานคนเดียวทั้งถ่าย MV แค่ตอนถ่าย MV อย่างเพลงของหนูมันต้องเป็นเพลงที่ต้องใช้อารมณ์ความสนุกหน่อยแต่พอมันไปอยู่คนเดียวกลางป่ากลางเขาอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกเหงานิดนึงรู้สึกแบบว่าแต่ก็ยังดีที่แบบมีเพื่อนๆไปช่วยบิวให้อยู่หลังกล้องอะไรเงี้ย
อืม ช่วยบิว
ก็คือตรงกับชื่อวังเราอะเนาะ
วังเว
วังเวง
ง
ทำงานคนเดียว
โซโล่
ทำงานคนเดียววังเวง
ใช่
เออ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 
ค่ะ
เล่าถึงตอนถ่ายทำหน่อยเห็นว่าไปถ่ายที่เชียงใหม่ใช่ไหมเป็นไงบ้างคะ
เชียงใหม่ค่ะ ก็
ก็ตกใจเหมือนกัน
ไม่คิดว่าแบบทางทีมงานจะเล่นใหญ่ขนาดนั้นเพราะแบบว่าตอนแรกเราคือได้ยินโปรเจกต์นี้มาคือมันคือแค่เพลง
ใช่
cover อะก็คิดว่าเออถ่ายสตูในกรุงเทพนี่แหละอะไรเงี้ย
ใช่แบบ เหมือนเป็น live session เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่แต่ก็แบบวันประชุมจำได้ว่าเขานัดประชุมในซูม
ใช่ค่ะ
แบบเออวันนี้จะประชุมนะ
เราก็แบบ
แล้วเราก็เปิดซูมเข้าไปเจอกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวนมาก
ตกใจ แบบเอ้ย
ผิดตอนแรก จะกดออกอยู่แล้วอะแบบ
เจอแบบเป็นกลุ่มผู้ชายแบบเต็มเลยอ่ะ10 คนนะประมาณแล้ว ผิดลิงเปล่าวะ
ไข่
แต่เห็นน้ำหนึ่งอยู่มุมนี้มุมข้างล่าง
กำลังสวัสดีกำลัง
มี
กำลัง
สวัสดี
น้ำหนึ่งกำลังแนะนำตัวอยู่ก็อ๋อแบบก็คือเป็นทีมงานที่เขาจะทำ
สวัสดี
MV แบบเป็น PV จริงจังเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็ยกกองไปถ่ายกันที่เชียงใหม่แล้วก็
ใช่
แล้วบรรยากาศอะไรเงี้ยมันก็แบบส่งเสริมให้แบบว่า mood เพลงมันดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
เป็น ใช่ค่ะมันเหมือนแบบเชื่อมเหมือนเขาคิดมาแล้วว่าเชื่อมต่อกันเป็น mood and tone mood feel เนี่ยค่ะ
อ่าใช่ คือเขาก็มี presentation มานำเสนอเรานะตอนนั้น
ใช่นำเสนอมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ตกใจเหมือนกันอุ้ย
อืม
ใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่
ยิ่งใหญ่เนาะ
ใหญ่
เออ แล้วตอนถ่ายทำคือเราแยกถ่ายกันทีละเพลงไล่ไปอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ค่ะ
แต่ก็คือระหว่างถ่ายก็คือจะมี
มีเพื่อน
กองเชียร์เชียร์อยู่
ใช่
ใช่ตอนนั้นเราไป4 วันก็ถ่าย แบบวันละสอง
ใช่2 วัน
อือหือ
ผัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มีเรื่องอะไรแบบเรื่องวีรกรรมหรือเรื่องตื่นเต้นไหมระหว่างถ่ายทำ
เมาได้ไหมคะ
เฮ้ย
อืม
ได้สิ
หนูถ่าย
อุ้ยชอบแน่เลยอ่ะพอมีคำว่า
ใช่
อุ้ยเขาชอบเขา
เมา
อันนี้น่าจะพูดไปหลายรอบแต่ว่าชอบเพราะว่า
ชอบ
ทึ่งในความแบบว่าความเก็บคอนเทนต์ของเพื่อนๆเพราะว่าเราไปถ่ายกันใช่ไหมคะ
ยังไงอ่ะ
อืม
วันแรกแล้วมันต้องตื่นเช้า
อืม อืม
ซึ่งเวลาตื่นเช้าอ่ะพวกเราจะแบบไม่อยากไปแต่ว่าเพื่อนสองคนนี้ค่ะ
อืม
อืม
คือผู้ที่ตื่นแต่เช้าแต่งหน้าใส่คอนแทคเลนส์
ชาวคอนเทนต์
ถามว่าวันนั้นมีทำงานไหมไม่มี
ไม่มี แต่แต่งหน้าเต็มใส่ชุดสวยเพื่อไปถ่ายรูป
ไปเก็บรูปไว้ลงอะไร
เก็บ ไปเก็บคอนเทนต์
ใช่
เราซื้อชุดใหม่ด้วยนะ
แต่ไม่ได้อยู่ในไม่ได้ใช้ถ่ายใช่
ไปซื้อชุดใหม่
ไม่
ไหม
ไม่ใช่
ได้
คือเอาไว้ลงคอนเทนต์
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
energy ก็คือล้นกว่าคนถ่าย
เอาไว้ลงไอจี
ไปเก็บคอนเทนต์เลยค่ะซื้อชุดใหม่เลยซื้อพ็อปใหม่อะไรอย่างเงี้ย่
ใช
จริงจังเวอร์ เออ ไม่ก็แบบ ก็ไปทำงานเบื้องหลังค่ะแทน
อ่า
ใช่ไป
ไม่ไปบิวเพื่อนเนี่ย
ไปแบบเป็นใช่ช่วยบิวเพื่อน
ใช่ ก็ถือว่าดีปรากฏวันเราไม่มีใครมาเลย
จริง
เหงาไม่มีใครไปเชียร์เลย
พออีกวันหนึ่งที่ถ่ายก็จะมีแก้วออนตาหวานแล้วแก้วเป็นคิวเช้าสุด
อืม อืม
ก็คือไม่มีเพื่อนเลยไม่มีใครไปกองแก้วเลย
ไม่มี
มันไกลด้วยอ่ะโลบี้อ่ะ
ใช่
แล้วคือเหมือนแบบทุกคนก็จะได้ฟังเพลงของกันและกันแบบเพราะว่าไปกองคนอื่นใช่ไหมแต่เพลงแก้วคือไม่มีใครได้ฟัง
อืม
<laughs>
ว่ามันเช้า
ไม่มีใคร
เพราะว่า
มาก
มา
เพื่อนไม่ตื่น
ค่ะ
ไม่มีกองเชียร์
ไม่มีเลย
ก็คือจะเข้าคอนเซ็ปต์
วังเวง
วังเวงวิเวก
วัง
เพราะว่าเพลงพี่แก้วเป็นคอนเซปต์เหงาอยู่แล้วไง
วิเวก
เออก็
เราอยากให้พี่แก้วแบบ
เดี๋ยว
อ๋อเราตั้งใจ
ซึมซับ
เดี๋ยวมันสนุกนะเดี๋ยว feel มัน
ใช่
เออ
ไม่ส่ง
ใช่ใจอยากไปมากเลย
ขอบคุณ ขอบคุณหวังดีก็ไม่บอกปล่อยให้น้อยใจมาตั้งนาน
อันนี้เป็นความสนุกสนุกแล้วว่าที่ไปถ่ายทำที่นู่นใช่ไหมถ้าให้พูดถึงความสนิทสนมหรือเรื่องเมาๆของแต่ละคนเลยได้ไหมไล่ไปทีละคนเลย
ค่ะ หืม
อุ้ยได้ปะ
เมา
เริ่มจาก
เอาจริงอาจจะนึกไม่ได้
คนแรกก่อนดีกว่าอ่ะทุกคนพูดถึงออนก่อน
หมายถึงแบบทุกคนรุม
อ่า
เฮ้ย
อุ้ย
กลัว
เฮ้ยกลัวเหมือนกัน
กลัวเหมือนกันคิดไม่ออก
กลัว
เรายกเลิกช่วงนี้ไปได้ไหมคะคำถามนี้ cancel ไปได้ไหม
กลัวแบบว่าเหวี่ยงงูไม่พ้นคอ
เอาความน่ารักก็ได้
เหวี่ยงงูไม่
พูดถึงความน่ารัก
น่ารัก
อ่า
เอียงหูไม่พ้นคอ
รัดตายเลยตรงนี้
กลับมาทางเพลง
โอ้
ความน่ารักเหรอ
นี่ไงตอนเราไป
ความน่ารัก
อะไรวะไป ตู้ปลา
ออนทัวร์อ๋ออ๋อ
แล้วมันจะมีเราจะนอนด้วยกันใช่ไหมคะแล้วมันจะมีช่องระหว่างเตียงอะค่ะ
อืม
เพื่อนก็มันก็จะแบบเป็นช่องที่สบายน้อยกว่าที่อื่นหน่อย
อ๋อ อ่าอ่า
เออ
ออนเสียสละ
ออนก็จะแบบเดี๋ยวเรานอนเอง นอนตรงนั้นให้
เพราะว่ามันเป็นคนต้นคิดให้คนมานอนเบียดกันไง มันเลยต้องรับผิดชอบ
เฮ้ยแต่ก็มี
คือแบบเตียงมีอยู่สองเตียงจะให้นอนห้าคนใครจะนอนล่องเตียงก็ต้องถือ
พี่น้ำหนึ่งด้วยมา
วันไหนอะ
น้ำหนึ่งอ่ะไม่ยอมนะบอกเฮ้ยลองไหมห้าคนลองไหมย้ำหลายรอบ
หรอ เอ อ
เออ
แต่ออนน่ารักมากเสียสละนอน
ใช
โอ้ยข่อบคุณค่ะ
ซึ่งจริงออนอยากชอบนอนตรงนั้นอยู่แล้ว
คือหนูนอนที่จริง
ชอบนอนตรง
แล้วหลังนี่แบ่งออกเป็นสอง
เป็นแบบที่ประจำ
คือมันเป็นเต็นใช่ไหมแล้วมันมีตรงกลางหนูก็เลยคิดเอ๊ะหรือว่าที่จริงเราควรแหกขาเนาะเอ้ยก็ไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ได้อยู่ดี
เอ๊ะ
ไม่ก็คือนอนได้แหละก็เดี๋ยวนอนตะแคงเบียดเบียดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันแบบ กว่าจะได้มี moment นี้มันนานอะไรเงี้ย
อืม
อืมใช่
อืม
แต่คืนนึงไม่เป็นไรเนาะ
เออสักคืนนึงอีกวันนึงเราก็นอนสบายแล้วใช่ไหมใช่ไหมวะ
ถัดมาที่คนต่อมาดี
เออสบายอยู่
อ่ะ
กว่าเออเอาความน่ารักของแก้วหน่อย
ไม่มีเลย
มี
เออพูดกันแบบจ้องกันอย่างนี้แล้วนะ
พี่แก้วเป็นพี่สาวที่น่ารัก
มี
ใช
ค่ะ
อื่ม
แบบว่าเป็นคนที่พึ่งพาได้แหละ
ใช่
ในด้าน
ใช่ใช่
ทุกด้าน
ทุก
ทุก
เฮ้ยจริงเห
เลย
ด้าน
รอ
แบบว่าถ้ามีอะไรก็แบบถ้าไปแบบปรึกษาหรือไปขอความช่วยเหลือหรือแบบอะไรพี่แก้วก็พร้อมที่จะแบบไป
อืม
เออ
แบบพร้อมที่จะดันหลัง support เราเต็มที่
support
เพราะว่ามีรถ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไป
ไม่ ใช่
เพราะว่าพี่แก้วเป็นแบบว่าพี่แก้วมีในบรรดากลุ่มแก๊งเพื่อนๆละแวก
เออ
อืม
เราอะค่ะพี่แก้วจะเป็นคนที่ขับรถ
เออ
เวลาจะไปไหนก็จะเฮ้ยพี่แก้ว
เราไม่ใช่รถแก้วนะน้ำหนึ่งจะเรียกว่ารถเรา
รถเรา
รถของทุกคน
ก็คือเป็นรถของเราแบบสมมติออกจากร้านอาหารมาเฮ้ยไปขึ้นรถเรารถเราอยู่ไหนนะ
รถเรา
ฟังแล้วแบบรู้สึกเหมือนช่วยกันดาวช่วยกันผ่อนมา เออมันมีส่วนร่วมกับรถเราดี
หันห้าหันหกหันเจ็ด
พันหกพันเจ็ดใช
ใช่
่
ค่ะเป็นพี่ที่น่ารัก
อันนี้ก็คือเป็นพี่เขาและรถเรา
เป็น support
พี่เขาและรถเรา
พี่เขาและรถเรา
พี่เขาหรือเรา
พี่แก้วชอบสั่งอาหารมาเยอะๆแล้วก็
ได้
อ่าแบ่งแบ่ง
กินไม่หมดแล้วเราก็จะได้กินกับพี่แก้ว
เออใช่นึกถึงอะพี่แก้วจะเป็นคนเหมือนแบบ sharing อะแบบ
ใช
อืม
sharing อาหารอะไรเงี้ยเหมือนโดยที่แบบสมมติหนูยังไม่ได้ตักเนี่ยพี่ก็จะตักให้อะไร
่
อืมดูแลใช่ไหมเป็นคนดูแล
เงี้ยเหมือนแบบ ใช่แบบ take care ดูแลทีม support
แต่แก้วกินนิดเดียว
พี่แก้วก็ เรา
พี่แก้วเป็นคนชอบกินอะไรหลายอย่าง
กินหมด
อ่าใช่ใช่
ใช่คือพี่แก้วชอบกิน
อย่างละหน่อย
ชิมทีละนิดทีละนิดแต่กินไปหลายอย่าง
เออแต่กินถามกินหมดไหมก็ไม่สั่งมาเยอะทำไมพี่
สั่งไว้ก่อนสั่งมาไว้ก่อน
สั่งมา สั่งมาแบ่งน้อง
เพื่อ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 
เออเออดูแลดูแล มาน้ำหนึ่งล่ะคะน้ำหนึ่ง
อืม
กลัว
อุ๊ยทุกคนเงียบหมดเลยทำไมอ่ะ
กลัว
น้ำหนึ่งเหรอ
เป็นคนฮู้ฮู้
จะเป็นคน
เป็นคนอะไร
เป็นคนอารมณ์ดีค่ะชอบเล่น
ใช่
อืม
คนเดียว
อ๋อ
มันน่ารักตรงไหนชอบเล่นคนเดียว
มันน่ารักเรื่องคนเดียวอ่ะ
อ้าวเหรอน่ารักดีนะแบบเหมือน มันทำให้แบบว่าเรารู้อารมณ์เขาในแต่ละวันแบบวันนี้แบบ วันนี้คึกเลยคึกอยู่ดีก็จะแบบว่าเล่นอะไรคนเดียวเรารู้เลยว่าเฮ้ยวันนี้อารมณ์ดีเหรอ่ะ
อืม
อยู่ดีก็
อ่า energy เยอะ energy เยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เหมือน
เหมือนแบบปลุกสมมตินั่งอยู่บนรถตู้เงี้ยค่ะไปแล้วแบบเพื่อนก็เงียบๆกันนอนในขึ้นรถตู้อยู่ๆแบบตื่นเต้นเจอถึงที่แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็ฮู้ฮู้แล้วก็เหมือนปลุก
เออ อืม ยกไป
energy ก็เพื่อนๆก็แบบฮู้ฮู้ตาม
อืม
เหมือนเหมือนเป็นวิตามินนะคะ
โอ้ตาย
ใช่
วิตามินอะไรคะวิตามิน
เม็ดฟูเม็ดฟูเม็ดฟูอะไร
วิตามิน เป็นเม็ดฟูเป็นเม็ดฟูอะไรอย่างเงี้ย
แก้ท้องอืดอะไรก็ว่าไป
อ่ะถัดไปเป็นเนยบ้างเนยทุกคนเล่าถึงเนยหน่อยค่ะ
เนย
เป็นคนน่ารัก
เอ้ย
ได้
ได้เลยเหรอพูดเองพูดเองเลยเหรอ
ได้เลย
ได้ได้
พูดเอง
ได้เลยเหรอ
ได้
อ่ะ
เอ้ยอย่าคิดนานดิมันดูไม่ดี
คือเวลาแบบต้อง
จริงจริง
คือเวลาแบบ เวลาต้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะคิดยากอ่ะ
คิดยาก
เออ
มันต้องย่อย
คือแบบพวกเรามีข้อดีอยู่แล้วแหละไม่งั้นเราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะแต่ว่าตอนนี้นึกไม่ออกแป๊บ
ใช่ ขอบคุณมากพี่แก้ว
แต่ตอนนึง
นึง
ก็เป็นคนน่ารัก
นะหนูพูดกันเป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารัก
คือเนยจะเป็นคน
คือเนยเด็กสุดในกลุ่มเรา
เออ อืมใช่จะมีความเกรงใจ
อืม
ใช่แล้วก็จะเป็นแบบว่าเป็นคนที่ไม่อะไรที่สุดอะแบบว่า
เออไม่อะไร
ไม่อะไรคือแบบว่า
อะไรได้หมด
เออแบบ
ได้หมดเลย
แล้วแต่เพื่อนเลย
แต่ในใจไม่รู้เลย
ในใจคือหยิกแล้วหยิกหลังแล้วนะ
ถ้าเนยคือแบบว่าด้วยความที่เนยขี้เกรงใจเนยก็เลยจะกลายเป็นคนมีน้ำใจไปโดยปริยายแบบว่า
อืม อืม
สมมติเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยหนูยกตัวอย่างเลยนะแบบเอาให้เห็นชัดไปเลยนะ สมมติหนูเดินเข้าในห้องน้ำ แล้วมันมีคนต่อหลังเรานิสัยเราแบบมารยาทอะเนาะมันก็ต้องแบบเฮ้ยเข้าก่อนไหมน้ำหนึ่งจ้ะ
อืม
เอาดิ <laughs> มันจะเดินแซงหนูไปเลยมันจะเดินแซงไปเข้าก่อนเลยแต่เนยจะแบบเนยจะเป็นคนที่พี่เข้าไม่เป็นไรพี่
ผ่านไปเลย
เอ้ยมันเข้าเลย
เข้าก่อนอะไรอย่างงี้
คือถ้าเป็นเนยกับพี่แก้วเถียงกันอยู่แล้วจะเข้าใครจะเข้ากันเข้ากันเลยเดี๋ยวเข้าเองเดี๋ยวไป
ก็อย่างงี้
เออเข้าใจ
ใช่ไม่หนูแบบจะได้เป็นการไม่เสียเวลา
เออไม่ต้องเถียงกัน
เออ
ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวไปให้ก่อน
ด้วย
จะประมาณนี้ประมาณนี้
ว่าตอนนั้นหนูปวดเยอะด้วย
เออ ใช่ของเนยจะเป็นแบบอย่างเงี้ยจะแบบขี้เกรงใจ
ขี้เกรงใจ
ไม่พี่เลือกก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือจะอะไรก็ได้
เออ
แล้วถ้าเรื่องกินมีไหมเอากินกินเลยค่ะไม่เป็นไรกินเลยมีไหม
ไม่ค่อยอะ
เนยก็จะแบบกินอะไรก็ได
เออถ้าเรื่องกินนี้จะเป็นคนแรก้ค่ะเรื่องกินนี้จะเป็นคนแรกที่แบบว่าเป็นคนกินแบบ
อ๋อ
กินเก่งอะแบบว่ากินเก่ง
กินหมดอะไม่
กิน
แล้วก็กิน
ค่อยเหลือ
เร็ว
เร็วใช่
กินเร็วเนยกินเร็วมาก
กินเร็วมาก
ชอบกินเป็นคนชอบกิน enjoy
ก็เลยจะไม่ต้องมีแบบเรื่องนี้ใช่ไหม
แล้วคือถ้าจานนั้นไม่มีผักอะมันจะไม่เหลือข้าวแม้แต่เม็ดเดียว คือเนยจะกินเร็วแล้วก็กินเรียบร้อยเกลี้ยง
อืม อ่ะถัดไปคนข้างหลังเขาต้องรออยู่แน่เลย
ตาหวานตาหวาน
อุ้ยตาหวานนี่บอกพ่อดีทุกคนรู้
เป็น ร่ม
เป็นแม่
perfectionist
เป็นแม่
เป็นแม่เป็นร่มโพล่มไทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะอย่างยกตัวอย่างแฟนมีตก็คือเขาก็จะเป็นคนแบบ
เป็นร่มโพ ร่มโพร่มไทร
manage อยู่เบื้องหลังเหมือนแบบอย่างบางอันที่ต้องตัดสินใจเลยเขาจะตัดสินใจคือรู้ว่าพวกเราคิดอะไรอ่ะก็เลยตัดสินใจให้เลย
เราก็จะเป็นคนดิวกับครูให้ว่าแบบครูบอกมาอย่างนี้เพื่อนๆว่าไง
ใช
อืม
มีความเป็นกัปตัน
่ อืม
ในตัวเพราะตะวันเป็นกัปตันทีม N5 ด้วย
ใช่มันก็เลยแบบ
เป็นคุณแม่
มีความปึ๊ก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 
คือเอาจริงถ้าวันนี้ตาหวานไม่ปวดฟันอะสิ่งที่พวกหนูนำเสนอไปตาหวานจะเป็นคนพูดทั้งหมด <laughs> มันจะไม่ใช่หน้าที่หนูเลย
อ๋อ
ใช่
เพราะเราสงสัยว่าทำไมวันนี้ไม่ค่อยพูด
ใช่ เขาเอาตอนนี้เพิ่งถอนฟัน
ใช่ เจ็บเคล
ฝากเป็นกำลังใจเจ็บแก้ว
เจ็บเคล เจ็บแคล เจ็บ
เชล
เจ็บแก้วก็คือ
เจ็บแคล บ้านไหนเนี่ย
เมื่อกี้ที่แซวเลือดกบปากก็คือเรื่องจริงนะฮะ
อ่า
ถอดแมสมาก็คือคราบเลือดอยู่ตรงนี้
ใช่เพิ่งไปถอนฟันมา
ไปถอนฟันมาดัดฟันค่ะ ใช่
ก็เลยวันนี้ก็เลยแบบอ่ะ
พูดเบา
ฉันพูดหน่อย
เงียบเงียบพูด
นิดนึงพูดน้อย
นึง
ก่อนอืมอันนี้ก็เป็นความสนิทสนมของเรานะมีความน่ารักของแต่ละคน
ค่ะ
โอเค ถ้าให้พูดถึงแฟนๆบ้างค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเราห้าคนไปละให้พูดถึงแฟนๆหน่อยว่าแบบอยากขอบคุณหรือฝากอะไรกับแฟนๆในสำหรับโปรเจกต์นี้ของเรา
ค่ะ
อืม
อ่ะต่อ
พูด
พูดยาวเลยนะ
พูดยาวเลย
คำถามยากซะด้วย
ก็สำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ ก็มันก็ใกล้เข้ามาแล้วมันก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะรอคอยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทุกคนก็พยายามตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะมอบความสุขให้กับทุกคนอะไรเงี้ยนะคะก็วันที่ 11 นี้นะคะ แล้วก็จะเปิด
เปิดจองบัตรแล้ว
ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทุกคนด้วย แล้วก็PV ของพี่แก้วก็เพิ่งปล่อยมาก็ช่วยกันไปปั่นวิวแล้วก็ฟังทางสตรีมมิ่งต่างๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะทยอยปล่อยกันมาเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังสนับสนุนพวกเรามาตลอดจนถึงจะ 5 ปีตรงนี้แล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานมาเจอกันที่แฟนมีตด้วยนะคะ
ว้าว
เนี่ยได้เนื้อสุดเลย
น่าจะให้พูดแต่แรกอ่ะ
ไม่
จบสวย
เป็นน้ำมาตั้งนาน
เป็นน้ำมาตั้งนานเพิ่งมาเป็นก้อนกันตอนนี้แหละ นายแต่ก็คือไม่ใช่แค่เพียงแค่แฟนคลับชลาลายแต่แฟนคลับคนขอบคุณที่แบบเอ็นดูพวกเราด้วยอะไรถึงแม้ว่าแบบไม่ได้โอยแบบคามิเป็นพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เมนไม่
ไม่ได้เมนไม่ได้เมนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็แบบก็แอบมาดูแอบมาอะไรอย่างเงี้ยก็
หลายๆคนก็สนับสนุนโปรเจกต์นี้เนาะ
ใช่
เหมือนก็แบบรอติดตามรอฟังอะไรเงี้ยพวกเราก็แบบรู้สึกดีใจ
ค่ะรู้สึกดีใจมากๆค่ะ
หลังจากที่เพลงแรกของเป็นเพลงของแกแล้วต่อไปจะเป็นคิวใครตามมาอีกเรื่อย
ตาหวาน
ตาหวาน
วันที่ 9 ธันวาคมนี้ค่ะ
แล้วท่านไม่ท่าน
เป็นน้ำหนึ่งค่ะ วันที่ 13 ธันวาคมนี้ค่ะ
ทามิทามิ
ค่ะแล้วก็เป็นเนยวันที่ 16 ธันวาคมค่ะ
แล้วก็เป็นออนวันที่ 20 ธันวาคมนี้ค่ะ
ๆก็คือติดตามได้ไปกันได้ทุกวีค
ใช่ค่ะ ทุกจันทร์แล้วก็พฤหัสเนาะ
เพราะว่าเหมือนจะเป็นแบบเขาดาวเพื่อจะถึงวันแฟนมีตนะคะก็จะมีก่อนถึง
เป็น road to ดูมีอะไร
Road
road to ใช่ก็สำหรับใครที่มีเหตุขัดข้องหรือว่ายังแบบต่อไม่ติดนะคะ สามารถไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะคะ ค่ะ ช่องแพรวเลยใช่ไหมคะแพรว Channel ค่ะดูย้อนหลังกันได้นะคะ ก็จะได้เจอก้อนค่ะ
จะได้เจอสาระ
เจอก้อนเนื้อหา
เจอก้อนเนื้อหา หรือว่าแบบดูแล้วดูอีก rerun ก็ได้ ถือว่าเป็นการปั่นวิวไปด้วย แล้วก็ดูคลิปอื่นของแพรวได้นะคะ
แล้วเราขอฝากไว้สักท่อนหนึ่งของเพลงของแก้วได้ไหม
ฮะ
โหเฮ้ยหนูต้องเล่นเป็นโนแล้วเนี่ย
มา
หนูเป็นต้นสน
เฮ้ยหนูเป็นเชลโล
หนูเป็นต้นสน
เฮ้ยหนูเป็นก้อนหินเป็นก้อนหิน
ใจ
Dreamcatcher ให้
หนูเป็นก้อนหิน
เอาท่อนไหนดีคะตึงท่อนนี้ท่อนลองโซโล่โอเคหนึ่งสองสามนานสักเท่าไร คงจะยังนึกเรื่องนี้ขึ้นมา อยากขอบคุณนะมันช่างมีค่าและมีความหมาย จดจ
ขับมาเด้ขับมาเด้
รักนี้เอาไว้ ขอแค่เพียงหัวใจรู้
Merry Christmas and I love you. รา
ต้นสนหูพี
ต้นสน
เราต้นไม้แบบปลิวด้วยเมื่อกี้มีจังหวะ
ต้นไม้ปลิว
ค่ะ
บ๊ายบายแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ
บ๊ายบาย